ตัด
อ่า
ตามคำเรียกร้อง
ครับ ปีนะครับ
เขาให้เราเปิดเราก็เปิดสี่ห้าส่วนแม่บ้านจ้ะอุ้ย
สาม
ตกใจนึกว่าโดนมือ
ตามคำคอ
สี่ห้าส่วนแม่บ้านอ่า
อ่าตามคำคอ
กระสอบนี้จะติดออกใหญ่เยอะนะคะจะติดแบบออกสาวอวบนิดๆใครชอบแบบไซส์ออกไซส์ใหญ่แนะนำป้ายนี้นะ
นี่ไปนี้นะฮะ ที่นี้ที่เดียว
จะออกไซส์ใหญ่เยอะหน่อยสำหรับกระสอบนี้นะใครชอบแบบเน้นสาวอวบนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะลูกค้า
เก็บ เก็บเก็บ
เน้นสาวอวบนะนี่ Dockers ค่ะ
อ่าอันนี้มือเหนือ
สวยมากเหมือนเออแล้วเหมือนคูลอดเลย
ไม่ใช่มือเหนือ
เออเหมือนเออเหมือนเออ เออ
คัตตอนเออเกงคัตตอน
สี่ห้าส่วนแม่บ้านนะคะลูกค้า cotton ลินินคืออย่างเยอะตัวนี้เน้นสาวอวบให้เลย
โอเล่นนี่อีกแล้ว
สามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนหกส่วนเจ็ดส่วนยาวไปถึงเจ็ดส่วนเลยนะลูกค้านะตัวนี้นะ
แต่ยูนิโคลไม่มีนะฮะอันนี้ของยูเอส
อันนี้ยู เอส นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทลูกรีวิวส่งฟรี ลูกใหม่มีมารับได้เลยส่งได้ทั่วประเทศนะคะจะออกทรงแบบสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนส่วนใหญ่จะไปในทรงแบบสี่ห้าส่วนแล้วหกส่วนนะคะความยาวประมาณนั้นเลยนะคะ
คูลอต เล่นนินอีกแล้วพอเล่นนินอีกแล้วเนี่ย
ลินินคือเยอะตัวนี้เน้นสาวอวบนะคะหนูแจ้งก่อน
นี่ เลนิน
จะเป็นป้ายแล็กนะคะลูกค้าเน้นสาวอวบนะ ถ้าใครชอบเล่น plus size เล่นป้ายขาวนะคะไว้รีวิวให้ใหม่เพราะว่ารีวิวบ่อยมากกางเกงแม่บ้าน
คาโก้
รีวิวบ่อยมากตัวนี้ผ้าใหม่หนูขาย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพอ
โอ้โห
ลูกรีวิวเอาไปเลยค่ะส่งฟรี
มีประมาณร้อยห้าสิบตัว
อ่า
อ่า
คร่าวๆนะกระสอบสี่สิบห้ากิโลลูกค้าแบรนด์เยอะแบรนด์จุกอยู่แล้วลูกค้าดูสภาพก่อนนะคะต้นทุนประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทต่อตัวเฉลี่ยเอานะคะลูกค้าประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทต่อตัวลูกค้าไปยิงป้ายวัดไซส์ได้เลยขายได้เลยรีดก็ได้แล้วก็ขายไปเลยนะคะลูกค้า
นี่
ผ้าสวยมากเนี่ย มันจะประมาณ สาม สี่ ห้า หก ส่วนนะคะ
สิบห้า
สั้นๆไม่ค่อยมี
สิบห้าตัว
หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันเก้าร้อย บาทกระสอบใหม่มีกระสอบรีวิวว่างส่งฟรีตัวนี้เอามาจัดโปรโมชั่นนะคะลูกค้ายาวมากๆตัวนี้เน้นสาวอวบนะคะแจ้งก่อนอยากได้คลาสไซส์มีอีกป้ายหนึ่งคือป้ายขาว
คาโกอีกแล้ว
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหมือนกัน
ไปแล้ว
ป้ายขาวอยู่หกเจ็ด
อ๋ออยู่เจ็ด
อันนี้อยู่สาขาหนึ่งร้อยสี่นะพี่นะสาขาหนึ่งร้อยสี่จะเป็นป้าย Giga สาขาหกเจ็ดจะเป็นป้ายขาวนะอยากได้ป้ายไหนแจ้งสอบถามได้เลยลูกค้ามารับเองนะคะมารับได้เลยเก้าโมงถึงทุ่มหนึ่ง นะมันจะเป็นลักษณะ cotton ลินินเยอะนะคะกระสอบนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทลูกค้าคุ้มมากไม่ออกสั้นด้วยจะออกแบบยาวประมาณ สี่ห้า ส่วนลงไปเลย สี่ห้าหก ส่วนลงไปเลย
นี่ประมาณนี้เลย
อืมใส่สวยเลยนะนี่ก็ลินินเหมือนกัน คือรีรีดมาคือเรียบเงาวับเลยลินินเนี่ย ผ้าสวยนะคะลูกค้า เนี่ยลินินส้มลูกค้าค่ะ ไฮโซนะเรียบหรูไฮโซอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ใส่ไปทำบุญเนาะ
คู่กัน
ใส่กับเสื้อแบบไปทำบุญไม่ต้องใส่ขายาวมากนะคะบ้านเราเนาะผู้ใหญ่อะสไตล์แบบอย่างเงี้ย
เลนิน
เนี่ยจะดูแพงนะคะขายต่างจังหวัดสะโพกใหญ่ๆเน้นตัวนี้ไปเน้นสาวอวบพันเก้า พันเก้าที่หนูบอกเน้นสาวอวบเพราะอะไรเพราะมันจะมีไซส์เล็กปนไปบ้างนิดหน่อยคือจริงๆจะเป็นกระสอบคละไซส์เพียงแต่ว่ามันมีปน
เลนินอีกแล้วนี่โอ้โหเลนินเยอะมาก
ปนเล็กบ้างนิดนึงอย่างเงี้ยแต่คือออกใหญ่เยอะตัวนี้ก็จะแจ้งไปว่าเน้นสาวอวบนะคะ เพราะจะออกสาวอวบสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลย แล้วเป็นสภาพผ้าคอตตอนลินินเยอะมาก ถ้าหนูไม่เข้าไปใกล้ๆพี่ก็จะไม่เห็นเนาะว่ามันเป็นลินินอย่างเงี้ย ทรงคาโก้ก็เยอะด้วย นะคะแม่บ้านอย่างนี้ชอบเพราะว่าใส่แบบเรียบหรูนะใส่ทำบงทำบุญไปวัดไปวาลูกค้าค่ะ ขายห้าสิบบาทก็กำไรสองสามเท่าตัวแล้วนะคะขายง่ายขายไวเลยตัวนี้
ก็ ตกตัวไม่กี่บาทเอง
ตกตัวสิบสองบาทสิบสามบาทอย่างเงี้ย ลินินอย่างเงี้ย
ก็ขายสามตัวร้อยยังได้กำไรเลย
ขายสามตัวร้อยไปเลยพี่ไวอยู่มาเอาใหม่นี่ดู แล้วแต่เนาะแล้วแต่วิธีการขายของแต่ละท่านเนาะหลายท่านก็แบบว่าทิ้งป้ายวัดไซส์ใส่ถุงห่อแบบสวยๆนี่ได้อยู่
อันนี้
สร้างเพิ่มมูลค่าให้ให้ให้ตัวเองเลยนะคะ เนี่ยลูกค้าปนแบรนด์เยอะแยะผ้าใหม่เงากริบ สวยมากปน มาอีก
ใหม่มากลูกค้าแบบว่า ไม่เลอะเลยเนี่ย
ไม่เลอะมันยังหนูยังไม่เห็นเลอะตัวนี้คือเน้นอวบนะ
นี่ อันนี้เลนิน
พี่พัชรีตัวนี้อยู่ร้อยสี่นะพี่นะให้ลูกชายมาที่เอาร้อยสี่
เห็นไหมเลนิน เลนิน
มันต้องเข้าใกล้ๆลินินลูกค้าไม่ค่อยเห็นหรอก มันต้องซูมแต่คือลินินเยอะตัวนี้ใครหากระสอบแนวคอตตอนนะพี่ Giga จะออกใหญ่พี่ภูตะวันที่เมื่อเช้าพี่ถามหนูอะ
คาโกอีกแล้ว
คือมันเป็นกระสอบที่จริงๆมันคือเขียนว่า มันคือเขียนว่าอวบแหละ
เลนิน
มันคือเขียนว่าใหญ่แหละเห็นปะ มันคือกระสอบที่เขียนว่าใหญ่เขาจะเขียนแหละเพียงแต่ว่ามันมีติดบนเล็กด้วยไงหนูเลยพูดมันเป็นสาวอวบเลยไม่ได้ เอาใช้คำว่าเน้นสาวอวบเพราะมันจะมีปนเล็กบ้างนิดหน่อยเอาเป็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะคะจะเป็นของสาวอวบ
นี่สภาพโอ้โห
และความยาวเนี่ยสี่ ห้าส่วนหกส่วนลงมาสามส่วนไม่ค่อยมีน้อยมากๆ
น้อยมากนี่
ความยาวคือกำลังดีเลยอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ชอบนะคะสไตล์แบบผู้ใหญ่ชอบเลยขายดีตัวเนี้ยพี่
คาโกอีกแล้ว
ตกตัวสิบสองบาทนะหนูตีให้กลมๆเอาเนี่ยสั้นแบบอย่างเงี้ย
โอ้โห มันเฟี้ยวมาก
ไม่มีน้อยเจอไม่กี่ตัวสามส่วนอย่างเงี้ยคือน้อย
น้อย นี่ประมาณนี้เลย
ยาวลงไปจะสี่
ประมาณนี้เลย
ห้าหกส่วนลงไปเลยจะอยู่ในกระสอบนี้นะคะใครมักจะหาแบบเน้นยาวๆนะ เน้นยาวๆเน้นใหญ่ๆหนูเชียร์ป้ายนี้นะคะแล้วผ้าเขาสะอาดมากพี่ดูหลายๆงานที่หนูเพิ่งลงนะ ป้ายนี้คือทุกงานคือสะอาดมาก ขายราคาน่ารักพันเก้าพอนะคะพันเก้า
สะอาดมากเลย
พี่ภูตะวันดูไปเลยนะเพราะจริงๆหนูไม่ได้ไลฟ์ตัวนี้ก็ก็นานอยู่มั้ง ก็เลยเปิดให้เพราะว่าเพิ่งมา
นานแล้ว
เนี่ยผ้างานนางสวยตัวนี้เน้นสาวอวบหนูเชียร์เลย
ก็ลูกค้าเขาขอบอกว่าอยากดู
ออกยาวเยอะ
แล้วก็จัดให้
เออเออลูกค้าบอกอยากดู เอฟเลยนะอยากดูก็เปิดสิคะ
ไม่มีปัญหา
นี่ปัญหาพอดีวันนี้อยู่สาขานี้ก็เปิดสาขานี้ไปก่อนเนาะของอยู่หกเจ็ดเดี๋ยวไว้ไปเปิดตรงหกเจ็ดให้ดูใหม่
มีสองสาขาฮะเดี๋ยวก็กระยายกระยายไปอีก
เอาอีกเหรอเดี๋ยวสาขาสามอีกเหรอ
เอาอีก มีสามต้องมีสามก็ต้องมีสี่ครับพี่
โอ้ยยะ แล้วเราอยู่กันเงียบๆไม่ได้หรอ
ให้ลูกค้าเข้าสะดวกไง
เนี่ยลูกค้ามันคือลินินเยอะนะ
นี่
ขี้เกียจซูมเท่านั้นเองลินินดำคือสวยมาก ลินินดำโคตรสวยเลยลูกค้า
โอ้ยสี
เนี่ยสวยนะคะ
สีอะไรวะสีมังคุดปะ
ไม่รู้เรียกสีอะไรก็ไม่รู้น่ารัก
โอ้ยคาโบ
งานดีอะไรวะเลอะเหรอวะ
นี่คาโบ
นี่ปักลูกค้าโอ้ยกลับตะเข็บแม่มึง
คาโบคาโบ
เออตะเข็บอยู่นี่ นี่ผูกเชือกข้างๆน่ารักมากลูกค้า
นี่ประมาณนี้
ค่ะโวเนี่ยเมษาลูกค้าใส่ทำบุญ
ประมาณนี้ ญี่ปุ่น
เอออายิโนโมโตะอุ้ยลินินนี้
นี่มันตัวอีก
ลินินสวยมาก
โอ้เลนินอีกแล้วเนี่ยเลนินอีกแล้วเนี่ยนี่
ลินินสวยมาก
นี่
คือหลายตัวเป็นทรงคูลอตเลยก็มีนะคะอันนี้ลินินเขียวหัวเป็ด
นี่เลนิน
เนี่ยลินินลินินนี่นางยับยู่อย่างนี้เลยลินิน
เวลารีดนี่ก็สวย
แต่เวลารีดนะลูกค้ามันจะใหญ่ขึ้นมาอีกเบอร์นะอย่างเงี้ย เห็นไหมคะถ้ารีดเรียบมันจะใหญ่อย่างนี้เลยนะ
มันสวยไหมสวยอยู่แล้ว
นางยู่เฉยๆนะ นางยับยู่เฉยๆ
เลนินเยอะเลนินเยอะ
ลินินเยอะใครชอบลินิน cotton นะคะน้องเชียร์กระสอบนี้น้องเชียร์ป้ายนี้เล่นใหญ่เล่นสาวอวบต้องกระสอบนี้นะคะ
พันเก้าเอง
ปนแบรนด์อยู่แล้วเนี่ยมันจะนี้ปนเล็กอันนี้คือเล็กของเขาเล็กก็จะเล็กประมาณนี้
อ่า
ประมาณไซส์ M คือจะปนเล็กไปบ้างน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะออกไซส์ใหญ่เลย ใครแบบสะโพกใหญ่ๆนะคะลูกค้า
โอ้โห
เพราะคนตัวใหญ่อะใส่ขายาวไม่สวยเราต้องใส่ขายาวประมาณนึงมันจะดูว่าเราขายาวเนี่ยอย่างนี้ลูกค้านี่เห็นป่ะถึงถึงบอกว่ามันมีปนเล็กไปบ้างนิดหน่อย น้อยไม่เยอะ
นี่
สวย
เลนินอีกแล้ว
พันเก้าเองลูกค้าคุ้มมากๆคุ้มมากๆเลยแล้วก็ยาวกำลังดีด้วยนะคะผู้ใหญ่สะโพกใหญ่ๆใส่ใส่ยาวมากๆไม่สวยใส่ขายาวไม่สวยต้องใส่ขายาวแบบเต๋อๆนิดนึงอย่างเงี้ย มันดูดี
ทำงานสบายสบาย
นี่นี่นี่ลูกค้าดู
บอกให้
นี่นี่นี่ยับยู่ เนี่ยทรงคูลอตมาเลย
ใส่ไปทำงานสบายสบาย
ใส่ง่ายลูกค้ากางเกงพวกนี้นะคะสวมปืดสวมปืด ไม่ดูโป๊แต่ดูแพงด้วยเนี่ยลินินดำลูกค้า
ไม่รู้หรอก
ผ้าสวยมาก
รู้ก็พันเก้า
พันเก้าพี่
ตกตัวสิบกว่าบาทสิบเอ็ดสิบสอง
พันเก้า ผ้าคือดีเลยนี่ดี งาม
โอ้
แล้วคือ cotton ลินินคือเยอะเลยเยอะเลยจริงๆ
นี่เลนินอีกแล้วคอตตอนเลนินอีกแล้ว
ผ้าสะอาดด้วย หนูขายพันเก้าเองนะ ขายมันเอาจริงๆขายมานานแล้วลูกค้าก็ ไม่ไม่บางทียังติดราคา
อ่า
ราคาเก่าที่เป็นสองพันแปดอยู่จริงๆเราขายพันเก้านะพี่นะ
โอ้ย ตีนจะ
จัดโปรให้ละ
เอาไปไปไหน
ไปหา
นี่สี่ห้าส่วน
อยู่กรุงเทพพี่หนูอยู่โรงเกลือนะ อ่ะโอเคขอบคุณค่ะรีวิวส่งฟรีนะคะพี่ยุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะสวยมากไปครับไปดีๆหน่อย ตัวนี้หนูย้ำอีกทีนะมันคืองานที่เขียน
ไป
oversize แต่ติดเล็กด้วยเพราะฉะนั้นหนูจะใช้คำว่าเน้นสาวอวบนะอาจจะมีปนเล็กบ้างเล็กน้อยนะคะเน้น cotton เน้นลินินตัวนี้กระสอบผ้าสวยมาก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทใครรับอีกแจ้งได้เลยขอบคุณมากค่ะ